วัดของเรา ตามที่ หลวงตา ก่อตั้งขึ้นมา ก็เพื่อที่จะ ฝึกฝน พวกพระของเรา ให้มุ่งเน้นหนักไปทางด้านการภาวนา การภาวนาที่จะเป็นไปได้ ก็จับใจความตอนที่ หลวงตาท่านจิตเสื่อม เข้าสมาธิได้บ้างไม่ได้บ้าง ท่านก็ มองหาสาเหตุว่ามันเป็นเพราะอะไร จนกระทั่งมีโอกาสเหมาะ ที่ท่านไป กับหลวงปู่มั่นและหลวงปู่มั่นไปงานศพหรือยังไงนี่แหละ หลวงตาก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะที่จิตเราเสื่อมเนี่ย เป็นเพราะ เราขาดการภาวนาไป คำบริกรรมพุทโธ มันได้ติดต่อกัน จิตมันอาจจะเสื่อมในคราวนั้น ทีนี้ หลวงปู่มั่นไม่อยู่ ท่าน เฝ้าอยู่วัดองค์เดียวท่านก็เลยคิดว่า เอาละ เราจะแก้จิตเสื่อมของเราด้วย บทบริกรรมภาวนาพุทโธ จะไม่ให้ลืมเลย ดูซิมันจะเป็นยังไง ท่านก็ทำตามที่ ท่านคิดคาดหวังไว้ ทำความพยายามอยู่3 วันด้วยกัน จิตก็เริ่มสงบไม่เห็น คือเรื่องภายนอกมันค่อยจางลงจางไป การบริกรรมภาวนา มันก็ยิ่งเข้มแข็งขึ้น แล้วก็แสดงผลออกมาเป็นความสงบร่มเย็น นี่ ท่านทำไปทำไป เนื่องจากท่านเป็นคนจริงจัง ทำอะไรก็ ทำให้เกิดประโยชน์อย่างนั้นจริงๆ ท่านจึงได้นำอุบายอันนั้นแหละมา สั่งสอน พวกเราทั้งหลาย ซึ่งบางองค์ ภาวนามานานแล้ว จิตมันเสื่อมไป ไม่รู้จะแก้ไขยังไงก็ต้องเอาตามวิธีของท่านนี่แหละ ทีนี้ ไอ้ความที่ ไม่จริงจังความที่ไม่เป็นคนจริงจังอะไร เหมือนกับหลวงตาท่าน ทำไปทำไป คือ จะให้จิตมัน รวมอยู่กับคำบริกรรมพุทโธอย่างเดียว มันทำไปทำไป ก็เผลอบ้างอะไรบ้าง มันก็ไม่เข้าถึงจุดทุกที แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้ ความสงบเริ่มมี มาให้เห็นบ้างแล้ว นี่การทำของท่าน ท่านพูดไว้แต่เพียงว่า เราจะบริกรรมพุทโธไม่ ให้ลืมไม่ให้หลงไปเลย นี่ความจริงจังของเรา มันเอาแบบท่านไม่ได้ เราจะทำยังไง เราก็ต้องเอาหลักธรรมของพระพุทธเจ้า มาประกอบกันเข้า อย่างเช่นที่ว่าอปัณณกปฏิปทา การปฏิบัติไม่ผิด มีอะไรบ้าง ท่านก็กล่าวไว้ว่าให้มีอินทรียสังวร คือสำรวม ตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรา ไม่ให้มันวอกแวกคลอนแคลนไป ทาง รูป ไปทางรูปไปทางเสียงไปทางกลิ่นไปทางรส โผฏฐัพพะ ไม่ให้มันหลงระเริงไปตามอันนั้น มองเห็นรูปก็ไม่ต้องไปนึกว่า รูปดีรูปชั่ว เสียงไพเราะ หรือเสียงหนวกหูอะไรต่างๆเนี่ย พยายามตั้งจิตไว้ให้เป็นกลางเสมอ ไม่ให้มัน สายแสไปทางอารมณ์รักใคร่ชอบพอหรืออารมณ์เกลียดชัง เมื่อเราตั้งจิตเป็นกลางอยู่ อารมณ์เหล่านั้นก็จะค่อยตกไป กลายเป็นความเย็นขึ้นมาในจิต เราก็เริ่มรู้ว่านี่มันถูกทางแล้วล่ะ ถ้าปฏิบัติไปปฏิบัติไป ความสุขสงบมันก็จะมีให้เห็นได้ แต่ที่การทำของเรา บางครั้งมันง่วงเหงานอน ถ้าทำไปมันก็เลยไม่ปฏิปต่อกัน ท่านก็ มีข้อต่อมาว่าโภชเนมัตตัญญุตา ให้ระมัดระวังในเรื่อง อาหาร อย่าให้เป็นการส่งเสริมกิเลส ฉันพอ ยังชีพ อยู่ได้ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการภาวนาด้วย ซึ่งในทางโลก อาจจะมองเห็นว่าอาหารของเราไม่น่ารับทาน แต่ว่า เรารับทานลงไปแล้ว มันมีผลดีต่อการภาวนา ถึงอย่างไรมันก็ต้อง ฝืนขบฉันไปอย่างนั้นแหละ มันถึงจะเป็นไปได้ อีกข้อหนึ่งก็คือชาคียานุโยค เป็นเราต้อง ประกอบความเพียรอยู่เสมอ ให้เป็นผู้ตื่นอยู่เสมอ การที่ เราสนใจอยู่ในการภาวนา จิตมันก็ค่อยคุ้นเคยเข้า คุ้นเคยในทางสงบ การประกอบอยู่โดยสม่ำเสมอ มันก็เลยทำให้ จิตเราสงบได้แนบแน่นต่อมา ถ้าไม่สงสัยไปในอารมณ์อื่น การปฏิบัติ ก็มีหวังว่าจะก้าวหน้าต่อไปได้ พวกเราทั้งหลายก็ให้ ยึดตามข้อที่ ท่าน ทรงตรัสสั่งสอนไว้ อย่างเวลามาพบกัน จะพูดคุยกัน มันก็ต้องคำนึงถึงว่าเป็นการส่งเสริมกันในด้านการภาวนา ไม่ใช่จะพูดเป็นเรื่องโลกเรื่องสงสาร การส่งเสริมทางด้านภาวนาพูดยังไง ท่านว่าอภิชตาความมักน้อย ของมีมากแต่ว่าเราจะเอาน้อยๆใจมันก็ไม่ลุกลามเห่อเหิม ไปตามสิ่งของที่มีมากมีน้อย สันตุถี สันโดษ คือยินดีตามที่เกิดที่มี ไม่ต้องขวนขวายจนกระทั่ง จิตหาอารมณ์ นิ่ง ไม่เจอ วิเวกตา พยายามหาอยู่ในที่สงบสงัด เวลาพูดกัน ก็พูดกันว่าสถานที่นั่นดีนะมันสงบสงัดเหมาะกับการภาวนา ศีลกถา พูดถึงเรื่องศีล มันตัวดูศีลของตน ให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ จิตใจก็จะไม่ไปข้องแกะ ข้องแวะเกี่ยวกับ การปฏิบัติของเรานี่เราผิดศีลหรือเปล่า จิตเรา สงบได้ง่าย หรือยาก วันไหนถ้า ไปคุยกันมามาก วันนั้นพอมาปฏิบัติ มันก็รู้สึกมันเข้าสมาธิได้ยาก นี่แหละท่านถึงว่าอสังสคณิกา ไม่คลุกคลีด้วยหมู่คณะเพื่อนฝูง คือท่านประชาชนญาติโยมเหมือนกัน ให้ตั้งหน้าตั้งตาอยู่เหมือนกับเป็นคนผู้เดียว จิตใจในเมื่อไม่ใส่แส่ไปในอารมณ์ที่เป็นพิษเป็นภัย มันก็จะสงบให้เราเห็นหน้าเห็นตาอยู่ได้แหละ สมาธิกถา พูดจากันก็ ให้มี ว่าชักชวนที่จะทำให้เกิดความสงบใจ ปัญญากถา พูดกันเรื่องปัญญา ที่ทำยังไงที่ทำให้จิตสงบได้ อาจจะต้องเริ่ม ย้อนมา เรื่องการ อบรมอินทรีย์ของเรา คือมีความสำรวมอินทรีย์ตาหูจมูกลิ้นกายใจอยู่เสมอ ไม่ปล่อยให้ มันวุ่นวายสายแซมเหมือนเรือที่ขาดหางเสือ วิมุตติ พูดกันถึง เรื่อง ความพยายามที่จะให้ จิต พ้นจากทุกข์ แล้วก็ พอพ้นจากทุกข์แล้วมันก็จะมี ญาณวิมุตติญาณทัศนะ ขึ้นมาว่า จิตเราพ้นจากทุกข์แล้วนะ นี่แหละเป็นหัวข้อที่ จะส่งเสริมการภาวนาของเรา ที่ว่า พุทโธเสื่อมเสื่อมเพราะเหตุไร แล้วเราก็ได้อาศัย ธรรมหมดเหล่านี้แหละมาประกอบที่จะทำให้จิตใจเรา คุ้นเคยต่อธรรมมากยิ่งขึ้น จนกระทั่งถึงจุดสุดท้ายคือความพ้นทุกข์โดยประการทั้งปวง เอาละ การแสดงธรรม เห็นว่าพอสมควรนะ